ทุกคนครับ เรามาชนแก้วกันอีกรอบดีกว่าฉลองครับ
เจ พอได้แล้ว เดี๋ยวต้องไปคุยเรื่องงานแต่งกับออแกไนซ์อีกนะ
คุณเงียบไปเลยนะมิว เรื่องนี้ ผมจัดการของผมเองได้ คุณไม่ต้องมายุ่ง
ที่ฉันเตือนอ่ะ เพราะฉันหวังดีนะ ฉันไม่ห่วงสุขภาพเจหรอกนะ แล้วอีกหน่อยเราก็ต้องแต่งงานกันแล้วอ่ะ จะมาหาว่าฉันยุ่งไม่ได้ แล้วถ้าเจยังคิดแบบนี้อยู่อีกเนี่ย ก็ไม่ต้องแต่งกันแล้ว
มิว พูดอะไรแบบนั้นนะลูก แต่งงานเรื่องใหญ่ขนาดนั้น จะมาบอกว่าไม่แต่งง่ายๆแบบนี้ได้ยังไง
นี่ ทั้งสองคนเนี่ยใจเย็นๆกันก่อนได้ไหม อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่สิ
หนูยอมอยู่เป็นโสดดีกว่าค่ะ ดีกว่าต้องใช้ชีวิตกับคนแบบนี้
เออ คิดว่าตัวเองทนอยู่คนเดียวหรือไง ผมก็ทนมามากพอแล้วเหมือนกัน ยิ่งนับวัน คุณยิ่งทำตัวงี่เง่า อะไรเนี่ย มิว เสื้อผ้าผมเหม็นซะขนาดนี้แล้วอ่ะทำไมคุณยังไม่เอาไปซักอีกอ่ะ
ก็มันเสื้อคุณนี่ ทำไมฉันต้องซักอ่ะ
แต่คุณก็ไม่ควรเอามากองบนที่นอนแบบนี้ แล้วอย่างนี้ผมจะนอนยังไงอ่ะ
คุณก็คิดเอาเองสิ ว่าจะนอนยังไงอ่ะ ฉันไปนอนห้องรับแขกแล้ว
อ้าว
ถ้ายังทำรายงานชุ่ยๆแบบนี้อีก ก็ลาออกไปซะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ทีหลังก็หัดตั้งใจทำงานหน่อยสิ
ก็เขาเป็นคนสั่งให้ผมทำแบบนี้เองอ่ะ แล้วถึงตอนเนี้ยเขามาโทษผมคนเดียวเนี่ยนะ ผมละหมดคำพูดกับเจ้านายแบบนี้จริงๆเลย
งั้นเอางี้ไหมคุณก็ลาออกจากงาน เดี๋ยวฉันดูแลคุณเอง คุณก็แค่อยู่บ้านดูแลบ้านทำความสะอาดบ้านอะแค่นั้นเอง
นี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยมิว มีที่ไหนเขาทำกันบ้าง ให้ผู้ชายมาเป็นพ่อบ้านเนี่ยนะ คิดได้ไงอ่ะ
ผู้ชายเดี๋ยวนี้เขาก็เป็นพ่อบ้านตั้งเยอะตั้งแยะ อีกอย่างนะ เงินเดือนฉันก็เยอะกว่าคุณตั้งหลายเท่า แค่ดูแลคุณเองอะสบายอยู่ละ เอาไหม
มันจะมากเกินไปแล้วนะมิว คุณพูดอะไรออกมา รู้ตัวไหม มิว ทำไมคุณยังไม่จ่ายค่าผ่อนบ้าน ผมบอกให้คุณจ่ายให้เขาแล้วนี่
ก็ฉันไม่มีตังค์อ่ะ
คุณก็ไปยืมกับแม่คุณก่อนก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าเขามายึดบ้านของเราอะเราจะไปอยู่ที่ไหน
คุณก็ไปยืมพ่อคุณบ้างสิ บ้านแม่ฉันอยู่แถวนี้เอง ถ้าบ้านโดนยึดนะ ฉันก็ไปอยู่กับแม่ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันเอาคุณไปด้วย
มิว ผมไม่ตลกนะ
อย่าเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้สิ เจเขาเป็นว่าที่สามีอ่ะ แกจะไปทำกับเขาแบบนั้นได้ยังไง ลูก ชีวิตคู่ทุกคนน่ะ มันก็ต้องมีปัญหาด้วยกันทั้งนั้นแหละ ไม่มีใคร perfect หรอก แกต้องรู้จักอดทนไว้ซะบ้าง
แล้วทำไมหนูต้องอดทนกับเขาอะคะ เจ เจ เจ
ว่าไง เสียงดังเชียว
ฉันบอกคุณกี่ครั้งแล้ว เวลาซักผ้าให้เอาไปตากด้วย มันเหม็นอับ
คุณจะบ่นอะไรกันนักกันหนา คุณก็แค่เอามันไปซักใหม่ แล้วก็ไปตาก มันก็แห้งเหมือนกันปะ บ่นแล้วมันได้อะไรขึ้นมามิว มิว
หืม
ค่างวดบ้านมาแล้วนะ คุณอย่าลืมโอนให้เขาอ่ะ
แล้วทำไมคุณไม่จ่ายอะ
ผมไม่มีเงินแล้วนะสิ
แต่ฉันเพิ่งโอนให้คุณเองนะ
ก็ ผมเอาไปเติมเกมหมดแล้วอ่ะ
นี่คุณ คุณอย่าใช้ชีวิตเหลวไหลแบบนี้ได้ปะ อีกหน่อยเราก็ต้องแต่งงานสร้างครอบครัวกันแล้วอะ
เดี๋ยวนี้คุณกล้าขึ้นเสียงกับผมแล้วเหรอ ฟังให้ดีนะ ผมเป็นหัวหน้าครอบครัว ผมสั่งอะไรคุณ คุณก็ต้องทำตามที่ผมบอก เข้าใจไหม เดี๋ยวก่อน ทำไมคุณกลับดึกขนาดนี้
ฉันทำโอทีมา
จะไปไหนอะ
ฉันเหนื่อย จะไปอาบน้ำนอน
แต่ผมเคยบอกคุณไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าถ้าผมให้คุณไปทำงานได้ แต่ถ้ากลับจากที่ทำงานแล้ว คุณต้องทำกับข้าวให้ผมทานก่อน แล้วก็ปฏิบัติผมก่อน
แต่ฉันเหนื่อย
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นน่ะ ไปทำกับข้าวได้แล้วไป ไปสิ
นี่แม่ไม่คิดเลยนะ ว่าเจจะเป็นคนแบบเนี้ย ลูกสาวแม่นะ แม่เลี้ยงมาอย่างดี ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม แล้วนายมีสิทธิ์อะไรอะมาทำกับลูกแม่แบบเนี้ย ถ้างั้น ก็ไม่ต้องตกต้องแต่งมันดีไหม
ก็ได้ครับคุณแม่ ในเมื่อคุณแม่พูดมาขนาดนี้แล้ว ไม่แต่งก็คือไม่แต่ง แต่ว่าคุณแม่อย่าลืมนะครับ ว่ามิวเขาท้องลูกของผมอยู่
ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ ฉันคงปล่อยให้ลูกสาวฉัน ไปลำบากกับคนแบบนายไม่ได้หรอกนะ มิว ไม่ต้องกลัวนะลูก ลูกของมิว แม่ช่วยเลี้ยงเอง เรากลับบ้านเรากันไป
ไม่ต้องไปไหนหรอกค่ะแม่ บ้านนี้เป็นชื่อหนู หนูจ่ายเองทั้งหมด คนที่จะต้องไปอ่ะ ต้องเป็นเขามาก
เจกลับบ้านกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนครับป๊า คิดว่าผมแคร์งั้นเหรอ ก็ได้ แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน